สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ครับ ผมจะพา มาแนะนำครับ วิธีการดูแลรักษายางรถยนต์ครับ ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์พี่น้อง ซึ่งที่ผ่านมาครับจากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนาะ ส่วนมาก ผมที่พ้อก็คือยางจุกขาด จุกรถจักรยานยนต์มอไซค์นะครับ จุกขาดส่วนมากจะเป็นจุกขาดมากกว่าครับผม คือซึ่งสาเหตุที่จุกขาดบ่อยๆนะครับ มันก็มีสาเหตุพี่น้อง ก็คือส่วนมากแล้วก็คือนี่ เจ้าของรถที่ที่บ่ใครเติมลมพี่น้อง ปล่อยลมอ่อนนะแล้วก็ เอารถไปใส่ครับผม บางคนนี่จอดไว้คือรถซุกที่จอดไว้เป็น สองสามเดือนลมบ่มีเลย แต่ว่าเอาไปบรรทุกเขา เอ่อบรรทุกปุ๋ยไปหน้า กลับมากันเรียบร้อยพี่น้องจุกขาดเบิดครับ แล้วรถจักรยานเนาะมอไซค์มื้อนี้ครับ ผมเห็นขี่ผ่านไปมานี่บ่เติมลมเลย ยางแบนตะแตกับพากันขี่อยู่เนาะ มันก็จุกขาดเลยพี่น้องเนาะเพราะว่ายางมันอ่อนนะ ยิ่งไปซ้อนกันสองคนสามคนนะครับ แห้งขาดไว้ครับผม คือขี่คนเดียวพอขี่เด้ บัดนี้พ่อมือหนึ่งหมู่ยืมไป แล้วก็ซ้อนกันก็เรียบร้อยแล้วครับ กลับมาก็จุกขาดก็มาเปลี่ยนใหม่ครับ ผม นี่คือสาเหตุหลักครับที่ว่า เป็นหยังจุกจุกรถมันถึงขาดดูครับผม บางคนนี่ผมเติมรถ ผมมาเปลี่ยนให้เนาะเปลี่ยนให้ มื้อนี้ผ่านไปเดือนเดือนหนึ่งบ่เติมลมเลยพี่น้อง จนจุกขาดครับ ค่อยกลับมาหาผมนะเอาจนจุกขาดแล้วค่อยกลับมาหาผมพี่น้องอ่า แต่ขอเตือนครับผมขอเตือนท่านผู้ใช้รถใช้ ใช้รถเนาะบ่ว่าจะเป็นบ่ว่าจะเป็นจักรยานมอไซค์รถไถรถยนต์ครับผม ต้องเติมลมให้แกนไว้ครับผม แล้วก็ยางเนาะยางรถจะได้มีอายุ อ่ายางรถก็ดี ก็จะยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์ครับอ่าด้วยความปรารถนาดีจากช่างสงค์บ้านดอนม่วงเนี่ยนะครับ ยางยางรถจักรยานคันนี้ก็คือกันพี่น้องนี่นี่ ของพ่อหยัดครับผมนี่ นี่ก็จุกขาดครับอ่า ก็คือผมเห็นเราขี่ผ่านหน้าบ้านผมอยู่ ยางเราแบนแต่แต่เราก็บ่เติมเลยพี่น้องนี่เราบ่แวะมาเติมแล้วครับเราขี่จนจุกขาดไหม พอจุกขาดแล้วเราก็มาเอามาให้ผมเปลี่ยนให้นะ มันก็แปลกเลยเนาะเออ ว่าคือมันมาเติมลมก่อนค่อยใส่งานนะบางคนนี่ขี้ข้านเติมครับ ขี่จนจุกขาดเลย ขาดแล้วก็มาเปลี่ยนทีเดียวนะอืม มันคือ อายุการใช้งานของรถหรือว่าของยางรถเท่านี่เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถด้วยกันพี่น้องคันเขาดูแลดี ก็ยืดอายุการใช้งานครับ อ่าเนาะ อย่างยางรถผมนี่ ของผมมาอยู่เป็นปีเลยพี่น้องบ่เคยหัวเลยครับผมบ่ได้เป็นรถผมเองนะรถลูกชายผม ผมที่เช็คลมยางตลอดครับ คันลมอ่อนปุ๊บเขาก็เติมครับ เติมให้เติมให้ตึงไว้ตลอดเวลาพี่น้อง บางคนนี่เป็นเดือนบ่เติมเลย พอขี่ซ้อนกันก็เรียบร้อยเลย จุกขาดอ่านี่คือสาเหตุหลักๆครับ ที่ว่าทำไมยางรถถึง จุกขาดดูครับผม นี่แหละครับ คือสาเหตุคือยางลมอ่อนพี่น้อง เอา พี่น้องผู้ใดท่านใดที่มีรถที่ใช้รถอยู่ก็เช็คเบิ่งครับผมคันยางลม คันยางลมอ่อนก็มาเติมลมพี่น้อง ผมคิดล้อละสองบาทเท่านั้นล่ะ <laughs> รถไถกันล้อละห้าบาทครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ